ติดแก๊สแล้วนะคะตัวนี้ใต้ท้องรถนะคะตัวนี้นะแก๊ส NGV
เห็นไหม
จากศูนย์นะ
ประหยัดสองเด้ง
ติด หลายถังมากเลยมีแต่ถังใหญ่ๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือนเสียงแหบ
สวัสดีจ้านะซ้อมก่อนที่จะในเสียงเลยแหบเลยนะคะ
<laughs>
นะพูดเยอะไม่ได้เสียงแหบนะวันนี้เจอกัน
วันนี้ เป็นยังไงบ้างพี่
แต่วันนี้นะบรรยากาศดีมากๆเลยนะเหมาะมากกับการที่จะเดินดูรถเดินเลือกรถสักคันหนึ่งนะ
ค่ะคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวแชร์ก่อน
วันนี้เรา มีมานำเสนอ2คันนะวันนี้นะเป็นตู้กระบะเชิงพาณิชย์เหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้เนาะนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูตัววีโก้เบนซินกันก่อน
จ้ะ
นะคะ
เป็นโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้นะคะเครื่อง
เบนซิน
2.7 เบนซินนะคะตัวนี้เนาะราคาพิเศษของเราแค่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
จะ คันนี้สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้นะคะ
จ้ะ อ่าฮะ
ตู้สูงเมตรหก
เมตร 60ค่ะ
ตู้สูงเมตร60อันนี้จะเป็นนี่กระจังหน้าของเขาเลย
อ่าฮะ
สำหรับตัวนี้ตัววีโก้ก่อนเปลี่ยนโฉมก่อนเชนนะคะ
จ้ะ อ่าฮะ
อันนี้เป็นรถเชิงพาณิชย์คุณลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่ต้องไปต่อตู้เพิ่มผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ 5,000 5,000 5,500
5,000 กว่าบาทนะคะประมาณ 5,500 นะคะตอนนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้สามารถเปิดได้แต่ว่ามันแน่นนิดนึงนะคะอันนี้สามารถที่จะเปิดได้เป็นเบสิกเลยแต่สิ่งที่สำคัญอันเนี้ยมันจะทำมาแพงมากเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสนะคะสองคุณสามารถที่จะเอาของไว้ใน
จ้ะ อ่าฮะ
ไว้ข้างในตู้ได้เพราะว่าอะไรมันมีตัวล็อกคุณไม่ต้องกลัวของหาย
ใช้กุญแจล็อกได้เลยนะคะตัวนี้นะ
ใช่มันมีตัวล็อกนะคะแล้วก็
สินค้าของเราปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ทำมาค่อนข้างแข็งส่วนด้านหลังก็สามารถที่จะล็อกได้เช่นกันนะคะ
ตรงนี้นะคะเป็นตู้เย็นนะคะตัวนี้นะ
สวยๆเลย
ใช่ค่ะติดแก๊สแล้วนะคะตัวนี้ใต้ท้องรถนะคะตัวนี้นะแก๊ส NGV
เห็นไหม
จากศูนย์นะ
ประหยัดสองเด้ง
ติด หลายถังมากเลยมีแต่ถังใหญ่ๆ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกันชนท้ายคุณสามารถปีนขึ้นได้น้ำหนัก100คุณก็สามารถขึ้นไปได้ไม่มีหักแน่นอน 160ก็ได้น้ำหนัก
อ่าฮะ ใช่ค่ะ นะ ตัวนี้มันเป็นกันชนด้วยแล้วก็เป็นที่พักของเวลาเราหิ้วของมาเราสามารถพักวางถ่วงน้ำหนักนอนได้ใช่ค่ะ
ใช่ ที่ใช่ถูกต้อง อะแดปได้สองอย่าง ไฟมุมครบนะเพราะว่าถ้าไม่ครบโดนตำรวจจับนะจ๊ะแต่อันนี้ครบหมดค่ะทุกอย่าง
ค่ะ อ่าฮะ อุปกรณ์ในรถของเราคือใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้นะ
ไปดูภายในหน่อยได้ไหมพี่เดือนไป
ได้เลยค่ะ รถตัวนี้นะภายในสวยเลยนะคะตัวนี้นะเบาะใหม่เลยนะคะเบาะไม่มีรอยย่นรอยแตกลายงามไม่มีนะเบาะหนังนิ่มสปริงนิ่มตึกๆเลยนะนิ่มมากเลยนะคะตัวนี้เนาะอุปกรณ์ในรถทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะตัวนี้ นะรถสวยสภาพดีเลยนะใครที่มองหาอยู่รถได้ประหยัดด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อทุกอย่างโอเคหมดเลยนะคะตอนนี้นะแก๊สก็ได้มาตรฐานนะคะเนี่ยมีสติกเกอร์ติดให้ชัดเจนเลยนะคะตอนนี้นะห้องเครื่องห้องโดยสารโอเคหมดนะคะตอนนี้นะแอร์เย็น นะคะความเย็นติดลบนะคะตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาอีกคันหนึ่งที่เรามานำเสนอค่ะ
อ่ะไปค่ะ ไป คันนี้ปีอะไรนะพี่เดือนอีซูซุ
ค่ะ ตัวนี้ Isuzu D-Max นะคะตัวนี้เป็นตัว All New นะคะตัวนี้ปี 2016 นะคะตัวนี้เครื่อง 1.9 นะคะเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะคะราคาพิเศษของเราอยู่ที่
ค่ะ
399,000 บาทนะคะ 399,000 บาทค่างวดตกอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ
อืม
ผ่อนได้นานสูงสุด 72 งวดเลยนะคะจัดได้เต็มเลยนะฟรีดาวน์เลยนะคะตัวนี้เนาะและที่สำคัญใช้งานน้อยไม่น้อยมะเหมี่ยวไม่แค่ 90,000 ไม่น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้โห จริงเหรอ
ปี 16 ใช่ไหม 90,000 90,000 16 กี่ปี
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
4 ปีนะเข้าปีที่ 4 ตกปีแค่ประมาณ
อือหือ
20,000 กว่าโล
จ้ะ
ถ้ารถเชิงพาณิชย์อย่างนี้นะคะถ้า 20,000 กว่าโลเนี่ยถือว่าวิ่งน้อย
อืม
ตัวนี้ไม่ใช่ตู้เย็นนะคะตัวนี้เป็นตู้แห้งเนาะกระบะตู้ทึบนะคะ
ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นี่กระจังหน้าไฟเดิมนะคะไฟไม่เคยถอดไม่เคยแกะแน่นอนค่ะนะคะซุ้มล้อทุกอย่างยังสวยงามยางก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะสำหรับคันนี้สีจะเป็นสีขาวส่วนกระจกมองข้างจะเป็นสีดำให้ตัดกับตัวรถนะคะสำหรับตัวนี้มือจับก็จะเป็นสีดำออกจากห้างป้ายแดงเลยนะคะไม่ใช่เขามาเก็บเองทีหลัง
เป็นตู้ cargo box นะคะตัวนี้เนาะนะคะตะกี้จำผิด
แจ้งเลยว่า รถคันนี้นะคะสูง1.80 เมตรเป็น cargo box
ค่ะ
ทั้งคันนะคะตัวนี้ ไม่มีน้ำรั่วแน่นอน
ตู้เนี่ยเขาทำมาอย่างดีเลยนะคะตัวนี้เนาะตู้เนี้ยถ้าตู้เนี้ยตีมาใหม่เนี่ยแพงนะหลายตังค์มากๆเลยนะคะตัวนี้เนาะบอกได้เลยว่าถ้าซื้อคันนี้ไปคุ้มวิ่งงานได้เลยรับงานได้เลยนะคะตรงนี้เนาะเป็นพื้น cargo box มันดีอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นพื้นเรียบ นะคะเป็นพื้นเรียบเวลาเราวางของวางกล่องวางพาเลทหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเรียบสม่ำเสมอเรียงได้ไม่ต้องติดซุ้มล้อนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้เนาะ
จ้ะ ข้างหลังนะคะไฟทุกอย่างติดหมดทั้งข้างบนข้างหน้าข้างล่างอะไรพวกนี้ติดหมดนะกันชนท้ายก็มีให้นะคะสามารถที่จะรับแรงมันจะเป็นกันชนท้ายรถอัดชนนี่เจอตัวนี้บล็อกเข้าไปก็ไม่ต้องห่วงมันจะมาถึงตูดไม่โดนแน่นอนอ่ะนั้นเดี๋ยวไปดูข้างในกันนิดนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับโฉมหน้า
เลยค่ะ
Isuzu นะคะภายในจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะใครสนใจนะคะตัวนี้นะ
Isuzu อ่ะมันดีหน่อย
Isuzu ตัวนี้นะเป็นตู้ cargo box นะคะ
จ้ะ
ตัวนี้ปี 2016 นะคะเครื่อง 1.9 นะคะ All New เครื่องตัวใหม่แล้วตัวนี้เป็น
จ้ะ
6 เกียร์ 6 สปีดแล้วนะคะตัวนี้เนาะรุ่นใหม่ มี Airbag ABS ครบหมดนะคะตัวนี้เนาะเป็นตัว เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะตัวนี้นะมี Airbag ABS ครบนะจ๊ะภายในสวยเลยนะคะตรงนี้นะกุญแจตู้ข้างหลังนะคะมีครบเลยนะคะตรงนี้นะเก็บไว้ให้นะจ๊ะเอาไปก็ใส่ของล็อกของบรรจุของได้เลยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะตรงนี้
เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันพี่เดือน
ค่ะ
เครื่องเป็นไงบ้าง
ตัวใหม่นะคะเครื่อง DDI นะคะตัวนี้นะ Isuzu เครื่องตัวใหม่แล้วนะคะเครื่อง 1.9 ไม่ต้องกลัวเนาะบางคนลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่าเครื่อง 1.9 มันจะมีแรงไหมกำลังมันจะเยอะไหมมันจะสู้เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 รุ่นเก่าๆได้ไหมสู้ได้สบายเลยนะคะ
ได้ ค่ะงั้นวันนี้
ค่ะ
ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้โทรเข้ามา
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ